ครับ ในเบรกเมื่อกี้นะครับเราได้คุยกันไปแล้วนะครับว่าท่านอาจารย์นะครับได้กลับมากับ พี ไฟว์ แล้วก็มีความตั้งใจแค่ไหน วันนี้นะครับเบรกต่อนนี้
ครับ
นะครับเราจะมาคุยกันว่าหลายธุรกิจเครือขายตรงเครือข่ายในบ้านเราแน่นอนแหละมันต้องมีระบบในทีมงานตัวเอง
ครับ ใช่ครับ
นะครับว่าบางทีเข้ามาแล้วเนี่ยเจอ upline เก่งบ้างไม่เก่งบ้าง
ครับ
ดีบ้างไม่ดีบ้าง มันเยอะแยะมากมายเลยที่คนเบื่อมาก
ครับ ครับ
ส่วนใหญ่บริษัทไม่ได้มีปัญหาอะไร
ใช่
ส่วนใหญ่มีปัญหาที่
ใช่
upline
ใช่มีปัญหาที่แม่ทีม
ผู้นำโกงเขาบ้างแม่ทีมปวดหัวเลยนะครับ
ใช่ครับ
แต่ทำไมวันนี้ถึงกล้าบอกว่าธนนัทกรุ๊ป
ครับ
มีทับมีมีโอกาสทำให้ทุกคนที่อยู่ในกลุ่มร่ำรวยได้
ครับ
เพราะอะไรครับ
เอาง่ายๆอย่างนี้ครับ
ครับ
วันนี้เนี่ยหลายๆคนประกาศตัวเป็นผู้นำ
ครับ
ประกาศตัวเป็นศาสตราจารย์ว่าเก่งเชี่ยวชาญช่ำชองเยี่ยมยุทธแต่จริงๆไม่เคยสำเร็จจริง
เก่งมาก <laughs> อ่า อ่า ครับ
คือเหมือนกับเขาเรียกว่าเป็นแค่ทฤษฎี
อืม สร้างภาพเข้าไป
แต่ไม่ได้ปฏิบัติ
ใช่ อืม
แต่วันนี้โดยส่วนตัวของผมเองเนี่ยนะครับ
ครับ
ผมเริ่มเริ่มไต่เต้า
อืม อืม
จากสมัครสมาชิก
อืม
แล้วทดลองผลิตภัณฑ์
ผลิตภัณฑ์ก่อนอืม
แล้วเชิญญาติเชิญพี่เจ้าน้องได้เรียนรู้มา
อืม ครับผม
ใช้เวลานี่สิบห้าปี
อืม
ในการเรียนรู้
เริ่มจากจุดจุดแรกสุดเลย
ช่วงแรก ช่วงแรกสุดเนี่ยนะครับ
อา ครับ
เราไปนั่งฟังบนเวที
อืม
มีผู้นำมาคุยได้อย่างงู้นได้อย่างนี้
อืม อืม อืม
ไอเราก็
อืม
ฮึกเหิม
ฮึกเหิมนะโดน
มันเป็นธรรมดาคนใหม่ฮึกเหิม
โดน motivate
เฮ้ยจะต้องได้จะต้องได้
<laughs> ต้องได้ อาใช่
แต่พอมาเริ่มทำ เฮ้ย
มันไม่ใช่แล้ว <laughs> อาใช่ใช่
มัน มันอย่างนู้นปัญหามันมี มันมีเยอะเอ๊ะ เขาบอกว่ารายได้เลขหกหลัก มันทำยังไง
อืม อืม
เออ มันอยากได้อะเห็นแล้ว
มันมันแน่นอนอา
มันอยากได้อะเอ๊ะ
อยากได้ อา
ทำยังไงอะ
ครับ
ช่วงที่เรา เราไม่ทราบเทคนิคเนี่ย
ๆอืมๆเราก็ทำไปเรื่อย
มันก็ทำยาก
ๆ อย่างงั้นน่ะ
ก็ทำไป
เออ
ก็ได้แค่เลขห้าหลัก
หลับหูหลับตาอาลุยไป
ก็ทำไปก็ก็ทำไป
ครับ
แต่พอ พอเราเริ่มรู้วิธีการ
อืม ๆ
นะครับ การทำงาน อ๋อ มัน มันมีทฤษฎีมันมีสูตร
อืมอืมอือ ๆๆ
ความสำเร็จมันจะมีสูตรของมัน
ทุกอย่างมีสูตรหมดครับ
เพราะทุกวันนี้พอผมรู้สูตรนะครับ
อืม ๆ
ไปที่ไหนมันก็ต้องเลขหกหลักอยู่แล้ว
อืม ๆ แน่นอนเลยอันนี้
นะครับ เราก็วางสเต็ป นั่นคือว่าผู้นำสำเร็จจริง
อืม อืมอืม ๆ
แล้วผมรู้ว่าวันนี้เนี่ยคนเข้ามาใหม่ที่จะร่วมกับเราเนี่ย
อืม อืม
คนที่จะตัดสินใจเข้ามาร่วมกับเราคือหนึ่งเนี่ยเขาต้องการอยากมีรายได้อันดับแรก
อืม อืมอันนี้แน่นอนอันดับแรกอืม
นะครับทำใหญ่คนจะสำเร็จ สามวันต้องรู้อะไร
อืม
เรามีเอกสารให้
อืม
ห้าวัน เจ็ดวัน
ต้องได้อะไร
หนึ่งเดือน
อา
จะต้องได้อะไร
ครับ ชัดเจน
สามเดือน หกเดือน หนึ่งปีจะต้องอะไร
อืมมีพิมพ์เขียวให้เขาเลยว่างั้นเถอะ
มีพิมพ์เขียวให้เพราะเรารู้ว่าช่วงเบื้องต้นนี่สามวันแรกเป็น
ครับผม อืม
เป็นช่วงหินนะ
อืม ๆ
จะทำดีจะทำต่อหรือไม่ทำต่อคนใหม่
อืมๆมันจะมีพิษเยอะแยะมากมายเลย
เจ็ดวันเจ็ดวันอันตราย
อา ประมาณอย่างงั้นใช่
เจ็ดวันอันตรายหนึ่งเดือนทดสอบสามเดือนก็เริ่มรันสเต็ปพอหกเดือนปุ๊บนี่นี่คือวันนี้เราจะต้องมีแนวทางตรงนั้นซึ่งวันนี้ในส่วนตัวผมและทีมงาน
ใช่ๆเริ่มรันแล้วอา อืม อืมอืม ๆ ครับ
เรามีเครื่องมือตรงนั้นให้
อืม ๆ
นะครับ เพราะฉะนั้นไม่ว่าในเรื่องของระบบเทรนนิ่ง
อืม
นะครับ
ที่ที่ทีมมี
ทีมมีนะครับ
ครับ
ในบริษัทก็มีส่วนหนึ่งแต่บางทีบริษัทไปจัดไม่ทัน
ครับ แน่นอนต้องมีทีมถูกต้อง
สมมติว่า ห้าคน สามคนสิบคน
มันต้องมีใช่
ทำยังไงจะให้คุณบอยไปมันก็ไม่ได้นะครับวันนี้
ใช่ <chuckles> ไม่ไหวแล้วเออ
สามคนห้าคนสิบคนยี่สิบคน
อืมอืมๆ
train ยังไง
ครับผม
เพราะอย่าลืมว่าคนเข้ามาห้าคนก็จริง
อืม ๆ
ถ้ามองว่ามันน้อยจริงนะแต่ถ้าคุณสร้างห้าคนให้ประสบความสำเร็จ
อืม อืม
สำเร็จไหมครับเขาบอกในเครือข่ายเนี่ยขอแค่สองคน
มันก็ปั้นได้ ถูกต้อง
ยิ่งเป็นแผนของ พี ไฟว์ เราเนี่ยนะครับ
ง่ายเลยทีนี้
สองคนเท่านั้นคุณขึ้นหลักแสนหลักล้านได้เลย
ถูกต้องใช่เลย
นะครับเพราะฉะนั้นระบบ
ครับ
training จะต้องถึงถึงคน
อืม อืม
สามารถ train ได้ทุกจุดทุกที่
ครับครับ
เอกสารมีสื่อซีดีวิดีโอต่างๆมีเว็บไซต์มี
อืม อืมอืม อืม ๆ
นะครับ วันนี้เรามีระบบออนไลน์ให้ด้วย
อืม
นะครับ มี training ต่างๆให้เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วง
อืม
แล้วที่สำคัญคุณบอย
อืม อืม อืม
ในทีมของเราเนี่ยนะครับ
อืม
วันนี้เรามีสื่อวิทยุ
ครับผม
นะครับ วันนี้เราดีลกับสื่อวิทยุเกือบทั่วประเทศ
เหมือนตัวช่วยเลย อีกทางหนึ่ง
ใช่ครับ ใช่ครับคือตรงนี้เป็นตัวเป่ากระแส
อือฮึ อืม
สมมติว่าวันนี้องค์กรเราทีมงานเราอยู่ตรงพื้นที่ไหนบ้าง
ครับผม
นะครับ มาคุยกัน สื่อต่างๆ ผมทำแล้วเสร็จรูปสำเร็จรูปหมดแล้วหน้าที่คุณแค่ไปเปิด
ทำได้เรียบร้อยแล้ว โอ้โฮ ง่ายเลย
ก็แค่ง่ายๆ
ธนธนนัทกรุ๊ป
แล้วก็รอ รอรับโทรศัพท์มาโทรสั่งสินค้า
อื้อฮือ
ง่ายๆ แล้วเวลามี training นะครับเราก็มีทีม
ครับผม
training
อืม
เราจะแยกจุดกันไป
ครับผม
นะครับ ซึ่งตรงนี้แล้วที่สำคัญนะครับวันนี้การทำทีมผมนะครับ
อืมๆ อืม
ผมเน้นในเรื่องของความซื่อสัตย์
อืม สำคัญที่สุด
เพราะวันนี้หลายๆคนทำมาหลายบริษัท
อืม
ไปบริษัทไหนก็เจอแต่แม่ทีมที่ไม่จริงใจ
<chuckles> ใช่
และไม่จริงจัง แต่พอเข้าไปแล้วปุ๊บก่อนเข้าพูดดีมาก
หวานมากนะเออ
พูดอย่างงู้นพูดอย่างนี้จะช่วยอย่างนี้
สุดๆอะ
แต่เวลาสมัครแล้วปุ๊บ
ครับ
โอ้โห
หาย <chuckles> ใช่ถูกต้อง
หากินเองตัวใครตัวมัน สุดท้ายคนที่ลำบากคือคนที่มาสมัครกับเขา
ถูกต้อง สำคัญที่สุด
เขาหอบเงินมาแล้วความหวังมาเพื่ออยากสำเร็จ
อืม
แต่ก็โดนแม่ทีมหลอก คนเหล่านี้มีเยอะครับ
ถูกต้องครับ น่าสงสารมาก ในธุรกิจขายตรงเยอะ
แล้วก็ทำให้เขาแอนตี้ในระบบเครือข่าย
ถูกต้อง
จริงๆ ระบบเครือข่ายขายตรงเป็นระบบที่สวยงามแต่คนไปทำเสียเอง
อืม อืม ใช่
เพราะฉะนั้นในทีมผมถึงบอกว่าวันนี้เราเน้นความซื่อสัตย์
อืม
อยู่ด้วยกันแบบพี่แบบน้องดูแลกันแบบกันกันเอง
อืม อืม
มีอะไรก็โทรปรึกษากัน
อืม
ไม่มีใครเก่งมาตั้งแต่เกิดหรอกครับ
ครับผม
มันก็ค่อยมาเรียนรู้แล้วสอนเขานะครับ
สำคัญแล้วล่ะ
ขอให้คุณมีเป้าหมายชัดเจนก่อน
อืม
ผมเชื่อมั่นว่ามนุษย์เราเนี่ยนะครับ ถ้าอยากได้อะไรมีเป้าหมายชัดเจน
อืม ๆ
แล้วลงมือทำนะครับ
อืม
อันไหนพลาดไปมาวิเคราะห์ใหม่แล้วทำใหม่
อืม อืม แสดงว่าวันนี้ทำธุรกิจขายตรง เก่งคนเดียวไม่ได้
ไม่ได้ครับ
มาแล้วก็อยากสำเร็จเองเลย ยาก ต้องมีผู้นำที่ดี
ยากครับ ใช่ครับ
เขาต้องเลือกผู้นำที่ดียังไงครับ
ถูกต้องครับ
ที่จะเข้ามาในขายตรง
การที่ดูผู้นำเนี่ยนะครับ
อืม
คุณอย่าดูแค่เปลือกภายนอก
อืม
อย่าดูว่าแต่งกายดี
ถ้าเขาแต่งตัวดีโอ้โฮ motivate เก่งน่าเชื่อถืออย่างงี้
ครับ
เอาไหม ลุยเลย
คือการมองคนนะครับ
ครับ
ดูให้ลึกนะครับ อย่ามองแค่ว่าแต่งตัวดี แล้วอย่าเพิ่งเชื่อใครแม้แต่ผมก็อย่าเพิ่งเชื่อ
อืมๆ ครับ ครับๆ
ให้ค่อยๆดูนะครับ
อืม
วันนี้การทำงานเนี่ยนะครับ
อืม
ไม่ใช่แค่พูดเก่ง
ครับผม
แต่งตัวดีนะครับ
อืม
ระบบทีมต่างๆ
ต้องทำงานด้วยอืม
ความพร้อมของคุณ
อืม
ดูการ present ของเขาว่าวันนี้เนี่ยหนึ่ง
อืม
สอง สาม สี่
ๆ ครับ
นะครับเขา present ดีแค่ไหน
ครับ
แล้วระบบเขามีแค่ไหนการรองรับเขาเป็นยังไง
อืม อืมๆ
นะครับ ถ้าเข้ามาแล้วเป็นยังไง
อืม
แบบไหนมันต้องมีเป็นแผนรองรับทั้งหมดเขาเรียกว่าพิมพ์เขียว
อืม ต้องชัดเจนตรงนี้
พิมพ์เขียวต้องชัดเจน
อาใช่ใช่
ถ้าถามจะนำเขาประสบความสำเร็จยังไงบอกไม่รู้
อาไม่รู้อะไรเลย <chuckles> ตายแล้ว
อ่ะคุณสมัครมาก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากัน
<chuckles> เดี๋ยวลากอา นั่นแหละ
อ่ะสมัครมาก่อนบอกไม่ไม่ใช่คุณ
ตีหัวเข้าบ้านก่อน ไม่ได้ไม่ได้เออ
ไม่ได้อย่างนี้ ต้องให้เขารู้ว่า
ครับ
อนาคตเขาอยู่ตรงไหนหนึ่งเดือนคืออะไรสองเดือนสามเดือนคืออะไรแล้วเขาอ่ะจะต้องลงทุนอะไรมั่งลงทุนเรื่องของเวลา
ใช่ ครับ ครับครับ อืม อืม
ลงทุนในเรื่องของการการการฝึกอบรมในการ
อืม ๆ
training นะครับแผนของเราหรือระบบของเราเนี่ยนะครับไม่ใช่ว่าจะต้อง
ครับ อืม
training ทุกวันนะฮะ
อืม ๆ ครับ
เขาเรียกว่าเท่าที่คุณมีเวลาอย่างนี้ดีกว่า
อืม อืม
เพราะเรามีระบบช่วยคุณ training จากบ้านได้ไหมได้ผมจะมีซีดีในส่วนถึงของการการการ
อืมๆ อืม
training ที่บ้าน
แค่นี้เปิดที่บ้านได้เลยไม่ต้องมาอา
ครับการเปิดใจทำยังไง
อาครับ
การ present สินค้าทำยังไงนะครับถ้ามีคนตัดสินใจจะสมัครกับเราเนี่ยจะทำยังไงต่ออะไรมันมันมีมันมี
อืมๆอา โอ้โฮมี มีระบบหมดเลย
ครับมีครบหมด
โอ้แสดงว่าเป็นผู้นำที่ ธน ธนนัทกรุ๊ปนี่ไม่ธรรมดา
ครับ
มีระบบวางไว้ให้เป็นพิมพ์เขียว
ครับ
แสดงว่า หนึ่ง คนเข้ามาสมัคร ร้อย บาทเสร็จ เขารู้เลยว่าเขาต้องเดินยังไง
ใช่ครับ
มีหนทางให้เขาเดิน เพราะส่วนใหญ่มาถึงก็สะเปะสะปะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
เดินซ้ายบ้างขวาบ้างอยากทำเอง
ใช่ใช่
ไม่ต้องแล้ว
ใช่
วันนี้ง่ายขึ้นกว่าเดิม
ใช่ ครับผม
โอ้โฮ สุดยอดมากๆกับทีมธนนัทกรุ๊ป
มันทำให้เสียเวลาไง
ทีนี้พอองค์กรเริ่มใหญ่
ครับ
บริหารทีมงานยังไงครับ ให้เขาทำงานต่อเนื่องและยิ่งใหญ่ไปเรื่อยๆ
ครับ
ครับ
วิธีนี้เนี่ยนะครับคือเราคัด
อืม อืม
คือทุกคนผู้นำเนี่ยและหลายคนเนี่ยจะมีแวว
ครับ ครับ
นะครับคนนี้มีแววแล้วก็ดึงมาปั้นมา train
อืม อา ครับผม
นะครับ set step เราจะมีผู้นำรุ่นหนึ่งรุ่นสองรุ่นสาม
อืมอืม
คือมันจะเป็นรุ่นรุ่นกันขึ้นไป
ๆ เป็นรุ่นไป อา
ถ่ายทอดกันไปเป็นเป็นระบบ
ครับผม
นะครับมันจะไม่ขาดผู้นำ
อืม
นะครับการที่เราไปสร้างผู้นำรุ่นสี่มันก็ดันผู้นำรุ่นสามรุ่นสองรุ่นหนึ่ง
อืมอืมอืม
ให้เขาเบา
อืม ๆเบาลง
คือเครือข่ายเนี่ยทำอะไรก็ได้ทำยังไงก็ได้ให้คนที่ร่วมกับเรายุคแรกๆเนี่ยให้ค่อยๆเบาไปเรื่อยเบาไปเรื่อยเบาไปเรื่อยโดยใช้ระบบเป็นตัวเชื่อม
อืม อืม อืมอืม ครับ ครับผม
แล้วก็รัน
อือฮึ
แต่ที่แน่ๆคือเราซึ่งเป็นกัปตันในการขับเคลื่อนเนี่ย
อืม ๆ อืม
เราต้องรู้ทิศทางที่เราจะไป
อืม ถูก
ขับเคลื่อนให้ถูก
ทางไหนดีอา
รู้วิธีการรู้ข้อถูก
อา ถูกต้อง
อย่าไปรู้ข้อผิด
<chuckles> ใช่
นะฮะถ้ารู้ข้อผิดก็กาแต่ข้อผิดเพราะฉะนั้นต้องรู้แนวทางถูก
ครับ ครับผม อืมๆ
นะครับแล้วผู้นำเนี่ยต้องอย่าหยุดเรียนรู้
อืม
นะครับอย่างในส่วนของตัวผมเนี่ย
ครับ
ทุกวันนี้ผมยังเรียนรู้ผมอ่านหนังสือเดือนขั้นต่ำนะครับ
อืม อืม ๆ
เดือนละสามเล่มสามเล่ม
อืม เพื่อเติมให้ตัวเองตลอดเวลาครับ
นะ เพื่อเติมนะครับเพราะเพราะวันนี้เนี่ยความรู้สมัยใหม่เนี่ยมันมาเร็วมากแม้แต่อินเทอร์เน็ตทุกวันนี้นะครับ
อืม ใช่ๆก็ไปเร็วมากแล้ว
เร็วมากวันนี้ต้องตามให้ทัน
ครับ ใช่ครับ
การที่จะดึงเทคโนโลยีสมัยใหม่มาใช้กับเครือข่าย
อืม ครับ
แบบเดิมๆทำยังไง
อืมอืม ๆ
ซึ่งตรงนี้เราก็ต้องพยายามให้ match กัน
อืม
แล้วปั้นผู้นำเราให้ก๊อปปี้ให้แบบเราอะ
อืม สุดยอดเลย
แต่ผมเน้นจริงๆคือความซื่อสัตย์จริงๆ
ครับ ครับผม
คือวันนี้ถ้าเราซื่อสัตย์นะครับ
อืม
อยู่ต่อหน้าลูกค้าเราก็ซื่อสัตย์กับลูกค้า
อืมๆ
นะครับอยู่กับสมาชิกเราก็ซื่อสัตย์กับเขาเพราะว่าเครือข่ายเป็นอะไรที่หมิ่นเหม่
ต้องซื่อสัตย์กับเขาครับ ถูกต้อง
นะครับเพราะบางทีมันเกี่ยวกับเงินกับทอง
อืม ใช่ นะครับความรู้สึกนิดเดียวด้วยบางทีอาใช่ครับ
นะครับ มัน ปัญหาเยอะ นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องให้มันซื่อสัตย์กันไว้แล้วมันจะดี
ดีเลยครับ ครับผมก็นี่คือเป็นภาพผู้นำที่ยิ่งใหญ่จริง
นะครับ
ๆ
ครับ
นะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับ วันนี้เราค่อนข้างที่จะกลับมาอยู่ในจุดที่พาทีมงานสำเร็จแน่ๆแล้ว
ครับ
วันนี้ไม่มีอะไรที่มันไม่ ไม่ ไม่ใช่ทางเลือกแล้ว
ครับ
วันนี้เลือกที่ พี ไฟว์ Network ละ
ครับ
แสดงว่าหลายคนทำไมเขาต้องเลือก พี ไฟว์ ครับ เพราะว่าธุรกิจเยอะมากนะ
คือ
เมื่อกี้อาจารย์บอกว่าโอเคสินค้าดี
ฮะ ครับ
บริษัทดีแผนการตลาดดี
ครับ
สื่อทีวีดี
ครับ
อันนี้คือชัดเจนละ
ครับ ครับ
ว่าทุกคนโอเคควรต้องเลือกแบบนี้แต่วันนี้
ครับ
เยอะอะมันแบบนี้บางคนก็มีเยอะ
ครับ
นะครับวันนี้ผมอยากให้อาจารย์ฝากนิดนึงว่าวันนี้ธนนัทกรุ๊ป
ครับ
ธุรกิจ พี ไฟว์ และตัวท่านอาจารย์เอง
ครับ
มีความพร้อมมากแค่ไหนในการที่จะพาทีมงานส่วนใหญ่สำเร็จกับอาจารย์ไปเชิญครับเชิญฝากได้เลย
ครับ ครับ คือ คืออย่างนี้ครับ
อืม
วันนี้ พี ไฟว์ Network เนี่ยพร้อมไม่ว่าจะด้านในด้านของบริษัทสถานที่เตรียมพร้อมหมดแล้วนะครับ
ครับผม อือฮึ
ในเรื่องของระบบ ไอ ที
ครับ
เตรียมพร้อมหมดแล้วในเรื่องของสินค้านะครับ
อืม
ท่านประธานก็เตรียมสินค้าเยอะอีกหลายตัวที่กำลังจะทยอยออกมานะครับ
พร้อมมาก ครับ
ในส่วนของแม่ตลาดนะครับเราก็ปรับปรุงพัฒนามาเรียบร้อยหมดแล้ว
อืม อืมอืม อืม
แม้กระทั่งในส่วนของทีวีนะครับ
อืม
ซึ่งตรงนี้เราปรับระบบใหม่
อืม
ซึ่งทำให้ทีวีเราเป็นที่น่าสนใจ
อืมครับ
นะครับ แล้วเป็นอะไรที่ basic basic
อืม
วันนี้ในเมื่อบริษัทพร้อมทุกอย่างแล้ว
อืม
วันนี้ผมในฐานะผู้นำของธนนัทกรุ๊ปนะครับ
ครับ ครับผม
เราตัดสินใจมาจอย
อืม
กับ พี ไฟว์ Network
ครับผม
นะครับ เพราะเราเห็นว่า พี ไฟว์ Network จะเป็นที่ที่จะทำให้เราและทีมงาน
อืมอืมอืม
สามารถเกษียณได้
อืมอืม
มีรายได้ได้ เพราะระบบพร้อม
อืม
บวกกับระบบของธนนัทกรุ๊ป
อืม
นะครับ
เสริมเข้าไปเลยอืม
ที่เราเตรียมพร้อมไว้กับสมาชิกเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมที่ดูอยู่ทางบ้านนะครับ
ครับ
วันนี้ท่านตัดสินใจบริโภคสินค้าของ พี ไฟว์ Network ไปเรียบร้อยแล้วแล้วเกิดความประทับใจ
อืมอืม อืม อืม
อยากจะกินนานๆแต่ไม่อยากจะใช้สตางค์ตัวเองซื้อ
อืม อืม
มีเยอะเพราะฉะนั้นท่านก็สามารถตัดสินใจในการร่วมธุรกิจโดยแค่สมัครสมาชิกแค่ร้อยเดียว
มีเยอะมีเยอะ ครับผม แค่เข้ามากับเราเท่านั้นเอง
แล้วก็ซื้อกินซื้อใช้เหมือนเดิมเลยนะครับ
ครับปกติอ่าอ่า
ใช่ครับ แล้วธนนัทกรุ๊ปก็จะเอาระบบตรงนี้
อืม
เข้าไปช่วยท่าน
ครับ
ให้ท่านทำงานโดยที่ว่าซื้อกินซื้อใช้กินดีบอกต่อมีระบบธนนัทกรุ๊ปเรียงร้อยเป็น
อืม อืม อืม
backup ให้ท่านข้างหลัง
อืม อืม
แล้วท่านจะมีรายได้เริ่มจากไม่ต้องมากแล้วครับ เดือนละพัน สองพันสามพัน
อืมค่อยๆขึ้นเรื่อยๆครับ
สี่พันห้าพันหมื่น แล้วสุดท้าย
อืม
มันก็แตะเลขหกหลักเอง
อืมอืม
ซึ่งวันนี้ถ้าท่านดูอยู่
อืม
นะครับ หลายๆคนเจ็บปวดจากเครือข่ายหลายๆบริษัทเจ็บปวดจากผู้นำที่ไม่จริงใจและไม่ซื่อสัตย์
ใช่ครับ อืม
วันนี้ธนนัทกรุ๊ปนะครับ โดยผมธนนัทเรืองพิลาภพลทัพเนี่ย
อืม
พร้อมเปิดโอกาส
ครับ
แล้วก็ยินดีให้ความช่วยเหลือสำหรับทุกท่าน
ครับผม
ที่กำลังดูอยู่อยากจะร่วมงานกับเรา
อืม
โทรเข้ามาครับปรึกษากันก่อนได้นะครับไม่ว่าท่านวันนี้ท่านจะยังทำอยู่หรือยังไม่ทำหรือทำไปแล้วแล้วเบื่อเบื่ออยากๆก็โทรสามารถโทรมาปรึกษากันได้นะครับ
ครับ ได้ ครับ อืม อืมอยากเลิก ได้คุยกันได้เนาะ
ขอให้เป็นสมาชิก พี ไฟว์ เหมือนกันเราก็พร้อมที่จะไปด้วยกันอยู่แล้วนะครับ
อืม โอเคนะครับก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งนะครับที่อาจารย์เข้ามาลุยกับ พี ไฟว์ Network นะครับโอกาสหน้าเราเจอกับบุคคลท่านไหนอีกนะครับที่เป็นบุคคลพิเศษนะครับเราพบกับ พี ไฟว์ พบสมาชิกอีกครั้งหนึ่งสำหรับวันนี้ผมแล้วก็อาจารย์ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนโอกาสหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับ
ครับ